หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 8 คน ได้เรียนรู้การถ่ายแบบ flow จาก mentor คริสกันแล้ว พวกเธอก็ได้แยกย้ายไปเตรียมตัวและแต่งหน้าเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง เพื่อเตรียมความพร้อมไปเจอกับแบบทดสอบที่รออยู่ในโจทย์ของ Master Class ครับ
ครับผมเชิญคนแรกครับ ผมจะจับเวลา ต่อเมื่อคุณเดินเข้าเซตนะ
หนูได้เริ่มเป็นคนแรกซึ่งแบบโอ้ แต่ก็บอกกับตัวเองว่ามั่นใจต้องทำให้ได้
จับเวลาครับ
ไม่ต้องโยกย้ายมากใช่ไหมคะ หนูไม่รู้ว่าเขาจะให้เดินไปมากแค่ไหนพอถึงเวลาหนูก็จะเดินมาสัก1ก้าวหรือ2ก้าวแล้วก็ทำท่าของเราใช่ไหมแต่เขาบอก เนี่ยต้องอยู่ตรงเนี้ยหนูก็อ้าวแล้วจะทำอะไรได้วะ
10 วิสุดท้ายครับ 5 4 3 2 หมดเวลาครับ
เขาถ่ายดีแต่ว่า ความสวยของหนูด้วยแหละมั้งคะคนแรกไม่เป็นไร
เพลงครับ
นี่หนูขอแบบว่าหนูเอาท่าเดียวนะคะ ไม่หน้าหลุดไหมคะ โอเค ทำไมพี่ไม่จัดเฟรมให้มันกว้างกว่านี้คะดูดิขาแขนหนูยาวขนาดไหน
โกโก้แล้วก็ มะปรางเขาเป็นคนนิ่งมากอะค่ะ
หนูไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า หนูรอทำแคมเปญ
เมื่อมีอยู่ท่าเดียวนั่นแหละค่ะจนพี่ช่างกล้องบอกว่าเปลี่ยนท่ามั่งเปลี่ยนท่ามั่งอย่างเงี้ยค่ะ
10 วิสุดท้ายครับ หมดเวลาครับ เชิญคนต่อไปครับ
เจสซี่ก็เรียนบัลเล่ต์ได้ก็ใช้เป็นประโยชน์ที่เรียนมา
โอ้
เจสซี่แบบโอ้ยมาเต็มจ้าบัลเล่เข้าสิง ฟูฟูฟูอลังการค่ะ
เจสซี่ ดีนะคะเพราะว่าเขาอะดึงศักยภาพทั้งหมดของเขาที่มีในการเต้นบัลเล่ต์หรืออะไรก็แล้วแต่ออกมา
20 วิครับ
มาร์ค2รูปนะคะ
หมดเวลาครับ
เจสซี่ก็สนุกกับ master class ดีมากหนูน่าสนุกมาก
คือถ้าคนอื่นทำอ่ะคงไม่สวยคงไม่แบบ เท่าติช่าแต่ติช่าทำแล้วมันน่ารักอ่ะ
มาร์กนะ มาร์กรูปนี้นะคะ
หนูก็ทำท่านี้10 รอบแล้วน่าเบื่อตีลังกาหน่อยเผื่อได้รูปแบบว่า รูปที่แบบ Amazing ที่สุดใน The Face อะไรเงี้ย
โอ้ โอ้
แต่ว่าหนูตีไป มันยังไงไม่รู้อ่ะหนูว่ามันคงไม่ได้วะมันคงไม่ได้อ่ะ
ทำแบบกระโดดแล้วก็อะไรอย่างนี้แล้วก็ท่าที่สองก็หันมาปึ้งท่าที่สามก็ลงไปอย่างเงี้ย เขินจัง
จับเวลาครับ
คือหนูอะซ้อมหลายท่ามากจนแบบงั้นเราเอาท่าเดียว แล้วให้อยู่ดีไหมดีกว่าหลายๆท่าแล้วไม่ได้เลย
จีน่าจะทำได้ดีเหมือนกัน
ครับแล้วคนสุดท้ายครับเชิญครับ
คิดตอนก่อนเดินเข้าไปทำอะไรก็ได้ที่แบบเป็นตัวเองอะทำไปเถอะ พอผมเรามันเยอะผมเรามันหนาแล้วเส้นใหญ่อะมันแบบไม่ค่อยแบบฟลุปลงมาอะไรเงี้ย
10 วิสุดท้ายครับ 5 4 3 2หมดเวลาครับ โอเค
กวางก็เหนื่อยนิดนึงคือพยายามนะคะไม่ใช่ไม่พยายามแต่เหมือนมีหนึ่งแต่ไม่รู้สองอยู่ตรงไหนอะค่ะตากล้องเขาก็เลยงงว่าเหมือนสะบัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะคริสก็ เลือกรูปที่ดีที่สุดของทุกคนนะคือรูปที่บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวบ่งบอกถึงอารมณ์ของหน้าพี่คริสเนี่ยก็เลือกมา3คนนะคะ
ใครบ้างครับ
ก็คือดังนี้ค่ะ
อ๋อฮะ และผู้ชนะในมาสคารอบนี้คือ ตีช่าครับ
ดูท่านะ yes นางบ่นมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วว่าฉันอยากชนะสักครั้งหนึ่ง
กระโดดมาแล้วก็แบบ yes hold up หนูแบบ ได้มงกุฎเหรอ
ทิชาเขาคิดมาเหมือนตอนที่พี่คริสสอนอะสร้างเรื่องมาให้ไปถึงท่านั้น คนนี้เขารู้ว่าเขาจะใช้ผมเขาปุ่งแล้วไปอย่างเงี้ยประมาณ10 ครั้งอะเพื่อให้ได้รูปที่มันดีที่สุด ซึ่งก็มีคนอื่นทำนะแต่ทำไม่เยอะเท่าทิชาพอมาถึงตรงนี้
ครับแล้วรางวัลของผู้ชนะ Master Class รอบนี้นะครับ Fitness First ขอมอบ gift voucher ให้เล่นฟิตเนสเป็นเวลา 3 เดือนเลยนะครับ 2 ใบ มูลค่ารวมกันคือ 18,000 บาทครับ แต่ยังไม่พอ น้องต้องเลือกเพื่อนในนี้คนหนึ่งเพื่อไปเล่นกับน้องด้วย
วันนี้ติช่าเลือกรูปที่ชาคิดว่าสวยในความคิดของชาชาจะเลือกคนนั้น
ครับ
ก็คือจีน่าค่ะ
จีน่า โอเคครับ งั้นน้องสองคนก็ไปเล่น Fitness First กันเลยครับ
หนูได้อ่ะ3 เดือนเนี่ยติช่าเลือกหนู I love you.